สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเลาะมาทางอำเภอนาเยียนะครับ มาทางบ้านม่วงใหญ่
บ่กินก็สิหกลง
ตำบลนาดีนะครับ อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องเลาะมาเบิ่งวิถีชีวิตไทบ้านนะครับ ในการเลี้ยงงัวนะครับ ซึ่งสมัยนี้นะครับ บรรยากาศแบบนี้แทบบ่เห็นแล้วเด้นะครับ เอ้า เป็นหยังคือแทบบ่เห็นกับบรรยากาศแนวนี้พี่น้องนะครับ สมัยตะกี้นะครับ ผู้ใดที่อายุประมาณจัก 50 ขึ้นนี่ สิเห็นบรรยากาศแนวนี้คือเลี้ยงงัวใต้ถุนเฮือน แม่นบ่
แม่น
ยาย หวัดดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายอายุหลายปานใดนี่
อายุ 72
72 มานี่
จ้า
<laughs> คือแข็งแรงแท้ 72 ปี คุณยายชื่อคุณยาย
ชื่อสวน ขันธวัฒน์
โอ้ อยู่ม่วงใหญ่เนาะ
บ้านม่วงใหญ่
คุณยายเลี้ยงงัวมาจักปีละนี่
โอ้ย เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดพุ้น
เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่จำความได้เนาะ เออ จ้ะ เมื่อเกิดคือจำความได้นี่ คือยายสมัยใหม่เนี่ยเขาเลี้ยงงัว เขาสิเฮ็ดคอกต่างหาก เอาไว้ คือไว้สวนแน่ ไว้ข้างบ้านแน่ ไว้นาแน่
จ้า
แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นแบบวิถีชีวิตไทบ้าน มันหาบ่เห็นแล้วเด้ยาย
จ้า
เลี้ยงงัวใต้ถุนเฮือน เลี้ยงงัวใต้ถุนบ้าน ตะกี้กะ มันคือความเจริญบ่ทันมาเนาะ ตะกี้เนาะย้อนหลังไป
จ้า
40-50 ปี กะหนึ่ง เอางัวไว้ใต้ถุนบ้านนี่กะย้านโจรย้านขโมย
จ้า
แม่นบ่
แม่น
เออ แล้วก็สองก็คือ อาจจะประหยัดต้นทุนในการเฮ็ดคอกเฮ็ดเล้าเนาะ สมัยตะกี้เขาก็เลยเลี้ยงแนวนี้
จ้า
อันยาย ยายคือเลี้ยงไว้แนวนี้ล่ะซุมื้อนี่ คือบ่ไปเฮ็ดแบบคอกงามๆ คือเขา
มันอยู่นี่มาประจำ
เอ้า
ก็เลยเอาไว้นี่เลย
มันอยู่นี่มาประจำ
จ้า
เลี้ยงตั้งแต่จำความได้ มันก็อยู่แนวนี้แม่นบ่
จ้า
โอ้ จำความได้กับมันอยู่กับอยู่ใต้ถุนเฮือนแล้วนี่ อันมันเขาเอิ้นงัวหยังนี่ยายนี่
งัวกระโดน
งัวกระโดน
จ้า
กระโดนของแท้เลยแม่นบ่
จ้า
โอ้ คือบ่คิดอยากเลี้ยงแบบงัวงามๆ ใหญ่ๆ คือเขา
โอ้ย มันเลี้ยงยาก แม่บ่อยากเลี้ยง
มันเลี้ยงยากแม่นบ่
จ้า คือว่า กินก็ยาก
โอ้ เลี้ยงยากกินก็ยาก คือว่ามันเลี้ยงยาก มันเป็นจั่งใดงัวใหญ่น่ะ งัวงามน่ะ
มันก็กินหญ้างามๆ พู้นแหล้ว โอ้ จังซี่มันบ่กินเลยนี่ หญ้าเหี่ยนๆ มันก็บ่จักกัด
อันงัวใหญ่งัวงามแม่นบ่
จ้า
งัวงามก็กินหญ้างาม มันเล็มบ่เป็นบ่ หญ้าเหี่ยนมันกินบ่เป็นบ่แม่
บ่เห็นมันกิน มันบ่อยาก บ่กัดเลย มันย่างเลย
ย่างเลย
ถ้าเห็นหญ้างามมันบ่ค่อยกัด
โอ้ แล้วซุมนี้เด้แม่นี่
มันซุมนี่แห้งไปเลยนี่ เหี่ยนไปเลยแห้งๆ ดี
รถตัดหญ้า
โอ้ย รถตัดหญ้า
เห็นหม่องใด
แปน
<laughs> โอ้
ไม่ยากเลยอะ
โอ้ย นี่แหละพี่น้อง งัวกี้น้อยของแท้ งัวลาดของแท้พี่น้องนี่ มันโตใหญ่สุดมันจักโลละยาย โตใหญ่สุดนั่น คือหรือบ่เคยชั่งกิโลบ่
บ่เคยชั่งกิโลจักเทื่อ มีแต่ขายที่โจง
มีแต่ขายแบบเว้ากันมาเบิ่งเอา
จ้า
ถามอีหลี เลี้ยงงัวมาแต่จำความได้นี่ ยายขายงัวได้ราคาแพงๆ นี่จักบาท
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ตัวเดียวนี่ได้จักพัน
ช่วงมันแพงๆ มันก็ได้ตัวละ 20,000 ตัวละ 15,000 ไป
ฮะ งัวจังซี่นะ ขายได้ตัวละ 20,000 25,000
จ้า
ป๊าด ยายได้ขายหลายอยู่ช่วงมันเป็นราคา
ก็ได้ขายมาจนมาหมดไปแล้ว
อีหลี
ขายมาเรื่อยๆ
แต่ตะกี้มีจักโตตอนงัวแพงอะ มีจักโตตอนนั้นเป็นฝูง
ก็หลายโตอยู่ เป็น 20 อยู่
เป็น 20
แต่ก่อนยายเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายครับ
ตะกี้มีทั้งควาย ควายเขาก็ขายเบิด
โอ้ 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 ตอนมันเป็นแพงๆ
ยายเมื่อย
ย้อนหลังประมาณจัก 3 ปีนี่เนาะยายเนาะ
จ้า
ที่ว่าตัวละ 20,000 25,000
จ้า
ตัวส่ำใดส่ำนี่บ่นี่ นี่ นี่
จ้า ส่ำงัวนี่แล้วนี่
เออ ประมาณนี้เนาะ ส่ำนี่เนาะ 20,000 20,000 เขาซื้อไปเลี้ยงบ่ช่วงนั้น
ซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปฆ่ากิน
ซื้อไปฆ่ากิน
จ้า
คืองัวมันแพงกะเฮ็ดให้ระบบงัวทั้งเบิดนำแพงไปนำ จะซื้อไปเลี้ยงกะแพง
จ้า
สิซื้อไปกินกะแพง ซื้อข้าวเขียงกะแพง บัดตานี้ปีนี้เด้ยาย มันเป็นจังใด
ปีนี้มันถืกแฮง
ถืกแฮงบ่
เฮ้ย นี่งัว แม่โคมมันบ่พอหมื่นถึงเลยนี่
โคมหมายความว่าแม่ลูกแม่นบ่
แม่ลูกนี่ แล้วแม่ละ 7,000 8,000 เท่านั้นเลย
ลูกประมาณจักเดือน
แล้วเกิด มันก็เกิดเกี่ยวข้าวแล้วจริง
เกี่ยวข้าวแล้วก็เกือบปีแล้วเนาะ ประมาณ
ใกล้สิ
7-8 เดือนแล้วเนาะ เนาะ ประมาณ 7-8 เดือนแล้ว นี่ นี่ ลูกตัวผู้บ่ โคมหนึ่งนี่ 7-8 พันนี่
ตัวผู้ก็ซ่าง ตัวแม่ก็ตาม
โอ้ เขาตีเป็นโคมเลย บ่
ตีเป็นโคม
บ่ความหมื่น ประมาณเนี่ย 7,000 8,000
รุ่นนี้มีแต่ 7,000 8,000 คันรุ่นใหญ่กว่านี้จะค่อยได้หมื่น
โอ้ โอ้
มันถืกแฮงยังว่า
แล้วยายเลี้ยงจังใดล่ะนี่ งัวอยู่นี่นะ เลี้ยงจังใด เกี่ยวหญ้ามาให้กินแนวนี้บ่
เกี่ยวหญ้ามาให้กิน บัดนี้เอาเฟืองให้กินแล้วก็เกี่ยวหญ้ามาให้กิน บัดก็ปล่อยออกไปย่างนำหมู่สนามบอลก็เอาเข้ามา
โอ้ ปล่อยให้มันไปเล็ม
จ้ะ
เอาหญ้าแนวนี้มันก็กินบ่ยายนี่
กิน กกอันนี้ก็กิน ตัดฮากมันออก บ่ยากเด้ บ่คืองัวใหญ่เลย
ตัดฮากมัน เขาเอิ้นต้นหยังนี่
อันกกอีหยัง ฮะ บ่ฮู้จัก
โอ้ มันก็กินเนาะแนวนี้เนาะ
กินเบิด มันจะมันกกไม้กกไหล มันจะถืกปากมัน งัวอันนี้ งัวกะโลนนี่ บ่ยากเลย
อย่าปล่อยลงสวนเนาะยายเนาะ คันปล่อยลงสวน สวนใดนี่บึดแม่นบ่ ใบต้นไม้ แม่นบ่ แปนแม่นบ่นี่
กัดฮอดกินฮอดน้ำมันห่างไปเลย
โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวกระโดน งัวกระโดนแท้เลยพี่น้องนะครับ นี่ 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 นี่ยาย เถิกน้อยนี่จักบาทนี่ จักบาท
บ่ทันได้ขายจักเทื่อเดียว บ่ฮู้จัก
โอ้ บ่ทันได้ขายจักเทื่อ
มันถืกแฮงก็สิบ่ว่า
มันถืกแฮงยายว่า นี่ พู้น พู้นน่ะ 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 แต่ว่ายายก็ได้ขายอยู่ในช่วงแพง ตัวละ 20,000 25,000 เป็นโคมได้ขายอยู่บ่ เป็นโคมช่วงนั้น ช่วงงัวแพงขายเป็นโคมแน่บ่
แม่ลูกก็ขายบ่
แม่ลูก เออ
อยากขายอยู่ ตั้งแต่มันแพงมันก็ 15,000 20,000 18,000 80,000 นี่ก็ได้อยู่
โอ้ มันก็ได้อยู่เนาะ 15,000 18,000 20,000 25,000 ก็ได้เนาะ นี่ ซุมื้อนี้บ่มีโตขายบ่นี่
มันบ่ได้ขาย มันก็ อัน ถืกแฮงทั้งมันจ่อย
บ่
จังว่าจังงัว
แม่พันธุ์ เหลือแต่แม่พันธุ์ครับ
เลี้ยงงัวกระโดนนี่มันอ้วนหน้าใดยาย
อ้วนหน้าแล้งแล้ว
อ้วนหน้าแล้ง
หน้าเกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้
เกี่ยวข้าวแล้วนี่ เอาขึ้นไปนี่คราวเดียวเท่านี้
แม่นบ่
ปล่อย ที่นู่นมันขึ้นแล้ว
ปล่อยลงนา ปล่อยเข้าสวนนำแน่
ปล่อยไปนำทุ่งนาแล้ว
โอ้ แล้วผู้ใดไปนำมันบัดนี้ ผู้ใดเลาะไปนำงัว ไปนำงัวบ่นี่
จ้า
อีหลีนั่นบ่ 70 กว่าปี แม่นบ่โก้
ครับ
ป๊าด ลาวคือเก่งแท้
เก่งครับ แต่กี้ทั้งงัวทั้งควายครับ
ซุมื้อนี้ก็ยังไปอยู่แม่นบ่
ไปครับ
โอ้
ก็มื้อก็มาจะเอาไปเลี้ยงอีก
บ่าย 2 ยายก็ไป บ่าย 2
ไปไกลๆ สุดจักโล เดินประมาณจักโล
ยามแล้งก็ ห่วย
คุณแล้วเรากินบักโพดจริง
<laughs>
เอาไปไว้ไอ้โน่นน่ะนะ ไปไว้โน่น
ไปนำทางเลย ข้ามสะพาน ข้ามห้วยข้าวสารไปเลยบ่
ไปจริง
โอ้ คือว่าเก่งแท้ จังว่าแข็งแรงพี่น้องเบิ่งติล่ะ
แล้วทางมันโพดจริงเนาะ
ไปซุมื้อเนาะ ไปซุมื้อนี่
ไปคู่มื้ออยู่แล้ว
ไปคู่มื้อเบิ่งติล่ะ
หลังกอมไปเลย
ไปจนหลังกอมพุ่นล่ะ
จนได้เกาะไว้ดิ
จ้ะ
พยายามน้ำหนักหลาย
มันก็เป็นนำอายุนำล่ะเนาะ
จ้า
นี่ โอ้ เลี้ยงงัวมาแต่จำความได้พี่น้องนะครับ โอ้ย นี่ ยาย เลี้ยงงัวมาแต่จำความได้นี่ ยายได้หยังนำงัวแน่ ให้ผมถามแน่
บ่ทันได้หยัง
บ่ทันได้หยังเลย
บ่ มันจะซื้อกินหลายมา
ได้แต่เงิน
ได้แต่เงิน ได้มาอยู่
เออ บ่ได้ขายงัวซื้อที่ซื้อนาแน่บ่
บ่ บ่ได้ขาย
มีแต่ขายงัวซื้อกิน
จ้า
โอ้
ยายที่หลายอยู่แล้ว
โอ้ ยายขายที่หลายอยู่แล้วแม่นบ่ ซื้อง่ายขายคล่องที่สุดก็งัวกระโดนนี่ล่ะแม่นบ่ยาย
จ้า
มีงานก็มาเอาอยู่นี่
จ้า
อยากเลี้ยงก็มาเบิ่งแม่พันธุ์อยู่นี่แม่นบ่
จ้า
โอ้ นี่
แต่กี้มันแฮงมีแต่งัวแม่เตี้ยเนาะ
โอ้ แต่กี้มีแต่เตี้ยๆ บ่ เอา คือบ่เห็นมีพ่อพันธุ์บัดนี้
บัดนี้มันเชิงงัวใหญ่เชิงที่จังว่ามันใหญ่มันสูง
พ่อพันธุ์ก็
มันแม่ก็ยัง
ธรรมชาติครับ
เอา ปล่อยไปอยู่นำกัน มันก็ผสมกันเองแม่นบ่โก้
แล้วแต่
จ้า
ครับแล้วแต่
โอ้เอางัวคนอื่น เฮาบ่ต้องจ้างแม่นบ่
บ่ได้จ้าง
แล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่
พ่อพันธุ์ก็มีอยู่ งัวใหญ่
โอ้ งัวใหญ่ก็ของ อันนั้นเป็นลูกสาวบ่หรือเป็น
ลูกสาว ของลูกสาวใหญ่
โอ้ ของลูกสาวใหญ่ ของแม่จอยเนาะ
จ้า
โอ้ ของแม่จอย อันนั้น แต่ว่าของยายก็ยังเหลือ ถือว่าหลาย
ของยายเหลืออยู่เท่านี้
ยังอยากได้หลายกว่านี้อยู่บ่ซุมื้อนี้
บ่เอา เอาส่ำนี้
เอา
ขายหลายเกินก็ขายจักหน่อย
โอ้
จักหน่อยจบแบ่งใหม่ก็ขายเบิดงัว งัวสักหน่อย
นี่บ่
จ้า
ซุมน้อยๆ นี่
จ้า
ขายประมาณเดือนใดนี่
พุ้นแล้วมันที่อยู่จีเกี่ยวข้าวแล้ว
มันพี่เกี่ยวข้าวแล้วแม่นบ่ เกี่ยวข้าวแล้วก็ประมาณพฤศจิกา ธันวาเนาะ
ไปหาเดือน 5 เดือน 6 พุ้นแหละเนาะ
โอ้ ก็ขายไป 5 เดือนครับ คือขายเอา
เพิ่นคลอดลูกอีกปั๊บก็คือยายขายเลยครับ
โอ้ นี่บ่วิถีชีวิต
ครับ
คือแม่มันคลอดลูกใหม่ เฮาก็ขายลูกตัวเก่ามันออกแม่นบ่
จ้า
โอ้
นะครับ โบนัสรายปียายแล้วล่ะนะ
นี่บ่โบนัสรายปี โอ้ นี่โบนัสรายปียายนี่ขายซุมเถิกน้อยนั่น ก็เป็นเงินเที่ยวปีใหม่ เงินเที่ยวสงกรานต์ได้เลยเด้นี่เนาะ
จ้า
จักโตนั่นงัวเถิกคือหลายแท้ หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่ ออกปีสี่ แม่ตัวเดียว ออก
แม่ตัวเดียว ห้าโตปีนี่ ออกห้าโตได้แม่ตัวเดียว
จ้า
ก็ดีคือกันเนาะ ขายเอาเงินเนาะ
จ้า
ตัวเมียเก็บไว้บ่หรือขายคือกัน
เก็บไว้อยู่
เก็บไปให้หลานสาวเฮ็ดมูลครับ เฮ็ดมูลให้หลานสาว
มีตัวขายอยู่บ่นี่ มีตัวขายอยู่บ่ตอนนี้
มันขายงัวแม่สาว
ตัวใด จักบาทนั่น
ว่าเลยว่าจักเสียมา มันเลย
เอาม่านแล้วบ่
มันเชื่องมันมันล่ะ
โอ้
ปีหน้านี่ก็สิออกหกปีบาดนี้ เกี่ยวข้าวแล้วนี่
ไหนตกลงสิขายหรือบ่ขายงัวสาวแม่ม่านนั่นน่ะ
คันได้ขายอยู่ คันว่าแพง
แพงเท่าใด แพงหลายปานใด อยากขายนะ เอาลองเว้าสู่ฟังแหน่ เผื่อมีคนอยากได้ไปเลี้ยงนั่น
เขาเจ้ามาถามอยู่กูมื้อว่าบ่ขายนะ
เขาให้หลายปานใด
บ่ว่า เขาเจ้า
ว่าบ่ว่าเลยแม่นบ่ โอ้ ตอนนี้ก็คือบ่ทันขาย
จ้า
คันว่าอยากได้ไปเลี้ยง มาต่อรองยายแล้วก็สิให้อยู่
นั่น <laughs> เดี๋ยวใส่เบอร์น้องโก้ไว้เนาะ พอสีมาแม่นขายได้หลายตัวแล้วบ่ อันใส่เบอร์โทรไว้ให้นั่น แต่ว่าตัวหนึ่งของเรางามอยู่ พอสีพอเบียร์นั่น ตัวสีโบดๆนั่น เราว่าประมาณ 4-5 พันนี่ละ ห่วย เป็นงัวปีหนึ่ง แต่ว่าอยากได้ไว้อยู่ได้ตัวนั้น แต่กำลังหาคู่
มาถามคู่มื้อเลยคู่มื้อ
แม่นบ่ กำลังหาคู่ที่จะไปนำกันน่ะนะ ตอนนี้น่ะนะ ตอนนี้บ่ทันมีคู่ไปเนาะ นี่เวลาจ้างรถมาตัวเดียวมันก็แพง
งัวสีหลายตัว
30 กว่า
36 ตัวครับ อันนี้ก็เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 11 บ่
จ้า
เอางวดนี้เด้อยายเด้อ 20 คูณ 20
จ้า
11 <laughs> ขอบคุณยายหลาย ๆ เด้อ
จ้า
นี่พี่น้อง บรรยากาศแนวนี้มันหาบ่เห็นแล้วเด้พี่น้องนี่ คือมื้อนั้นผมไปสำโรงนะ ผมเห็นอยู่เฮือนหนึ่ง แต่ว่าเขาเลี้ยงอยู่สองสามโต เป็นงัวใหญ่ เลี้ยงใต้ถุนเฮือนคือกัน
จ้า
แต่ว่ามาเห็นมื้อนี้ละ โอ้ ต้องขอบคุณน้องโก้หลายๆ อ้ายบ่เห็นบรรยากาศแนวนี้มาโดนแล้วนี่ ครับ เนาะ นี่เป็นบรรยากาศที่แบบอีกจัก 10 20 ปีนี่ เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่บ่เคยฮู้เด้
ไม่เห็นแน่นอนครับ
ไม่เห็น ครับ บรรยากาศแบบนี้ไม่เห็นแน่นอนนะครับ นี่ ต้องขอบคุณ
ที่พ่อแม่พาทำมา
แม่น แม่น นี่ สมัยตะกี้กะ คนกะนอนอยู่เทิงเฮือน
จ้า
งัวควายกะอยู่ใต้ถุนเฮือนเนาะ
จ้า
40 50 ปีไป ตะกี้กะย้านโจรย้านขโมยแน่ มันก็ต้องอยู่ไกลเฮือนเป็นธรรมดา
แม่นอยู่
เออ นี่
ไปเอาไว้ไกลก็มันเข้ามาลักเอา
แม่นเนาะ ตั้งแต่เลี้ยงงัวมาเนี่ย เคยถืกขโมยอยู่บ่ยาย
บ่ บ่เคยถืกจัก
บ่เคยถืก ถือว่าเป็นบุญของเฮาอยู่เนาะ
จ้า
เอา
เอาไปไว้โคกก็บ่ซ่างเป็นหยังเลยอะ
แม่นบ่ โอ้ย
ถาม สุดยอด โก้
อีหลี สุดยอด
เอาไปไว้โคกนอนพุ้น
นี่ผมอยากเห็นว่าว่ายน้ำข้ามห้วยข้าวสารนี่ อันโก้ว่าประมาณ 4-5 โมงเช้ามาเบิ่งเพิ่นว่า อยากเห็นอยู่ มื้ออื่นบ่จักเนาะโก้เนาะ
เพิ่นบ่ปล่อยหรอกครับ
เพิ่นบ่ปล่อยแม่นบ่ เอาจังซี่
น้ำลึกนี่
มื้อใดเพิ่นปล่อยเด้อโก้เด้อ ทักมาหาอ้ายหน่อยเด้อ ทักไปหา
ยกสองนิ้วให้เพิ่นถ่ายรูปด้วยนะ
เอ้า สู้ๆ
ยกหยัง
สู้ๆ
เออ นี่ นี่ ตัวนี้แนบไว้ เออ นี่ นี่
สั่งได้คักนะโก้เนาะ
นะ
นี่เป็นยายบ่โก้หรือเป็น
ยายเลี้ยงงัวนำกันนี่แหละครับ
โอ้ ยายเลี้ยงงัวนำกัน อ้าว ขอบคุณหลายๆ จ้า ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้า
ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับนายโก้ไปโดนๆ จ้า สั่นตัวละ พ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ